พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร 5G มาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะ โอ้ย มื้อนี้ลมแรงค่ะพี่น้อง เสียงอาจจะมีเสียงลมเข้าไปในเครื่องรบกวนเสียงแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีบ่มีแดดเลย ในคลิปนี้ป้าจอยพาพี่น้องของเฮามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องใส่ปุ๋ยรอบระยะสุดท้าย เพราะว่ามีลูกๆหลานๆ ที่เขามาเบิ่งในช่องป้าจอย เพิ่นก็ถามมาว่าใส่ปุ๋ยรอบระยะสุดท้าย ให้ใส่ช่วงกี่วันเพิ่นว่า แล้วก็ใส่ปุ๋ยหยังแหน่เพิ่นว่า เดี๋ยวเฮามาฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะคะ ตามที่ป้าจอยได้ลงคลิปทุกๆคลิปนะ เมื่อก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่ประมาณ 10 กว่าคลิปที่ผ่านมา พี่น้องสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ อาจจะยังบ่ทันเข้าใจนะคะ แต่มื้อนี้ก็จะได้บอกใหม่สำหรับลูกหลานที่เข้ามารับชม ผู้ที่เริ่มทำไร่ข้าวโพดของเฮานะคะ ว่าจะทำแบบใดถึงจะได้รับผลผลิตที่ดี ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของ ไปเบิ่งใกล้ๆกัน เป็นสายพันธุ์ของ NK 6848 ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าพื้นที่ตัวเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ลุ่มนะ เมื่อก่อนเป็นพื้นนา ที่นี่ป้าจอยก็เลยปรับเปลี่ยนจกคลองอ้อมแปลงนะ ให้น้ำไหลตก แต่น้ำก็บ่ไหลตกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ที่ลุ่ม ป้าจอยก็เลยใส่ NK 6848 ซึ่งสายพันธุ์เนี่ยรู้สึกว่าจะต้านทานความแห้งแล้ง ต้านทานน้ำท่วมได้ เมื่อช่วงที่ฝนตกมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้พี่น้อง ช่วงนั้นพายุเข้า น้ำท่วมไหลตาดๆเลยเนี่ย ตามบริเวณถนน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งถนนนะ น้ำจะไหลตามบริเวณถนนเนี่ย ข้ามไปฝั่งนา ฝั่งนาท่งนั้นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนป้าจอยจะเฮ็ดนาท่งนี้ ที่นี่บางครั้งฝนมันก็แล้ง ป้าจอยเลยบ่ได้ผลผลิตในนาข้าว ก็เลยจกคลองอ้อมพื้นที่ตัวนี้ สรุปแล้วเอาข้าวโพดมาใส่ รู้สึกว่าน้ำท่วมไหลตาดไปเลย ที่นี่ข้าวโพดพันธุ์นี่ อุ้ย ยอมรับเลยค่ะพี่น้องคะว่าดีเด้ เพราะว่าปกติแล้วถ้าน้ำขังอยู่ในแปลงของเฮาเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เหลือง เหลืองหมดป่าแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังเขียวดีอยู่ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวพี่น้องผู้ใดที่มีพื้นที่ที่ลุ่ม รับชมในคลิปนี้เด้อ รับชมในแปลงนี้ เดี๋ยวป้าจอยจะถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาได้รู้ทุกๆระยะนะคะ โอ้ย ลมแฮงค่ะพี่น้องคะ เอา เดี๋ยวเฮามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยกันค่ะพี่น้องคะ ช่วงระยะแรกๆเนาะ จะใส่เป็นช่วงอายุของข้าวโพด ข้าวโพดมีอายุอยู่ประมาณ 20 วัน หรือ 1 เดือนจั่งซี้ ให้ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ยูเรียอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้อง พออายุของข้าวโพดสักประมาณ 45 ถึง 50 วัน หรือ 55 วันก็แล้วแต่ช่วงโอกาสของเฮา ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะ ไหมของข้าวโพดจะออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่จำวันที่บ่ได้นะ ให้สังเกตข้าวโพดออกฝักแบบนี้นะ จะใส่ปุ๋ยระยะสุดท้าย นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ ถ้าพี่น้องใส่เอง คือต้องการหมุ่นเข้าไปในป่าข้าวโพด สะพายถังปุ๋ยแบบที่ป้าจอยเฮ็ดเนี่ย มันจะทำให้เฮาระคายเคือง เพราะว่าเกสรตรงเนี่ย มันจะหล่นลงมาใส่เสื้อผ้าของเฮานี่คายหมดเลย ต้องปิดดัง ปิดตา ปิดจมูก ใส่ปุ๋ยแบบเนี้ย บางครั้งก็ใส่หมวกกันน็อกไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องของเฮามีเวลา ให้ใส่ก่อนหน้านี้นะคะ ให้ใส่ก่อนหน้านี้ ช่วงที่เกสรเพิ่นยังบ่ทันได้กระจายแบบนี้นะคะ อันนี้มันใส่ช้าเกินไป แต่ถ้าเกิดผู้ใดที่ใส่อยู่ในเครื่องเวนจูรี่นะ ให้ใส่ช่วงนี้ก็ได้ บ่เกี่ยวกันกับเกสรหล่นออกมา เพราะว่าเฮามีเครื่องเวนจูรี่เนาะ แต่ว่าแปลงตัวนี้บ่มีเครื่องเวนจูรี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้เจาะน้ำบาดาล แปลงตัวนี้เป็นแปลงที่อาศัยน้ำเทวดาค่ะพี่น้องคะ อาศัยน้ำเทวดา บ่มีน้ำบ่อ บ่มีหยังเลย ปลูกเพียวๆ เลยค่ะ วัดดวงเลยสำหรับแปลงนี้นะคะ บางครั้งน้ำก็ท่วม ก็คือปีนี้น้ำท่วมมากมาย แต่ว่าอุ้ย รู้สึกว่าสายพันธุ์นี้ดีมากๆ เลย ถามว่าป้าจอยใส่เป็นปุ๋ยสูตรใด ป้าจอยใส่เป็นสูตรเสมอค่ะพี่น้อง สูตรเสมอคือ 15 15 15 สองส่วน ต่อยูเรียหนึ่งส่วนนะคะ หรือจะเป็นสูตร 16 16 16 สองส่วน ต่อยูเรียหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงระยะนี้เฮาบ่ได้ต้องการความงามของข้าวโพดแล้วนะคะ เราต้องการเมล็ดฝักแล้ว เฮาก็เลยเน้นตรงที่ปุ๋ยสูตรเสมอมากกว่า แต่ก็ใส่เป็นยูเรียร่วมด้วย เพราะว่ายูเรียมันก็จะทำให้ข้าวโพดเฮาบ่เหลืองเนาะ ถ้าเกิดเฮาใส่แต่ปุ๋ยสูตรเสมอ มันก็จะบ่งาม เพราะว่าเขาจะมีไนโตรเจนที่น้อย แต่ปุ๋ยยูเรียนี่จะซ่อยได้ คือให้งามหน่อย เฮาใส่หน่อยมันก็จะงามหน่อย ผู้ใดที่มีทุนหน่อย คือปุ๋ยสูตรเสมอมันจะแพงกว่าปุ๋ยยูเรียเนาะ กระสอบละ 1,000 กว่า ยูเรียนี่ทุกมื้อนี่กระสอบละ 800 นะคะ 820 บาท เฮาก็บางครั้งที่ผู้ใดมีทุนก็จะใส่เป็นสูตรเสมอกับสูตรยูเรียเท่ากันก็มีคือกัน แล้วแต่สิใส่ค่ะพี่น้อง แต่ป้าจอยอยากจะใส่เป็นสูตรเสมอสองส่วน ยูเรียส่วนหนึ่งก็ได้คือกันนะคะ ตัวนี้บ่มีปัญหา ขอให้เพียงแต่ให้ใส่เป็นสูตรเสมอนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็รู้เรื่องแล้วเนาะค่ะ สำหรับการใส่ปุ๋ยสูตรระยะรอบสุดท้ายนะคะ ใส่เป็นช่วงอายุของข้าวโพด 50 วันเด้อพี่น้อง หรือจะใส่เป็นช่วง 45 วันก็แล้วแต่โอกาสนะคะ บ่ทันสายเกินไป บางครั้งผู้ที่ ยากเวียกยากงาน โอ้ย ใส่บ่ทันจั่งซี้ก็สามารถใส่เป็นอายุ 55 วันก็ใส่ได้คือกัน เพราะว่าอายุ 60 วันเนี่ย ไหมของข้าวโพดเริ่มแห้งเริ่มยุดแล้วเด้พี่น้อง 60 วันนี้ป้าจอยบ่แนะนำให้ใส่กันนะคะ เพราะว่าเขาจะแห้งช้า 60 วันเนี่ยแห้งช้าเด้ อายุ 110 วันได้เก็บเกี่ยวแล้วสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ NK 6848 ค่ะพี่น้องคะ นี่สายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้ พี่น้องของเฮามาเม้นใต้คลิปว่า เพิ่นหนอนบ่มักกินว่าซั่น <laughs> พี่น้องฟังไปนำกะพิจารณาไปนำเด้อ แต่ว่าแปลงของป้าจอยนี่หนอนหลายซะเหลือเกิน <laughs> บ่มีเวลามาฉีดหนอน โอ้ย พี่น้องของเฮาก็มาเม้นว่าหนอนบ่มักเด้อ เพิ่นว่าสายพันธุ์นี้ว่าซั่น <laughs> ที่จริงแล้วหนอนก็มักเบิดทุกสายพันธุ์นั่นแหละพี่น้อง <laughs> คันคือแปลงเนี่ย เฮาฉีดทันเนี่ย ฉีดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ สำหรับการกำจัดหนอน ผู้ใดที่อยากฮู้เกี่ยวกับยา ป้าจอยได้ลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับสารกำจัดหนอนในไร่ข้าวโพดที่ตายดีราคาถูกๆ ค่ะ ซองละ 100 บาทนะคะ ให้ย้อนหลังไปดูคลิปก่อนหน้านี้ กดไปที่โปรไฟล์ แล้วกดคำว่าวิดีโอ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะพี่น้อง เจอทุกคลิปเลยสำหรับวิธีการโน่นนี่นั่น ที่ป้าจอยได้ลงคลิปไปนะคะ นี่น้ำท่วมมันค่ะพี่น้องนี่ น้ำท่วมตั้งแต่ช่วงน้อยๆ มันก็เลย เอาเป็นว่าตาย และสรุปแล้วจะก็มาท่วมอีกรอบสอง รอบสองท่วมไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ตอนนี้น้ำก็บกแล้วนะคะ ท่วมเป็นอาทิตย์ก่อนเนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่ ฮอยน้ำท่วมเพิ่นเกือบตายค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าป้าจอยมั่นใจเลยว่าคือสิบ่ตายอีกหรอก คือสิบ่เหลืองหรอก ยังเสียวๆ อยู่เลยว่า เอ๊ะ ถ้าน้ำท่วมแบบนี้ป้าจอยจะได้บ่น้อ เพราะว่าถ้าเกิดปลูกสายพันธุ์อื่นก็บ่ฮู้คือกันค่ะพี่น้อง อาจจะรอดตายคือกันแหละ เพราะว่าสายพันธุ์ใดใดก็ดีคือกันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าในคลิปนี้แปลงนี้ป้าจอยลอง NK 6848 นะคะ รู้สึกว่าโอ้ยพอใจมากค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าฝักเขาจะสั้น เบิ่งฝักเพิ่นค่ะพี่น้องคะดิ ฝักสั้นเด้ สายพันธุ์นี้ฝักสั้น บางคนที่ดูแลดีอาจจะฝักยาวก็ได้ แต่ตามที่ป้าจอยถ่ายคลิปมาเนี่ย ฝักสั้น ฝักสั้นแต่เขาไม่ดีนะ น้ำหนักเขาเยอะ เดี๋ยวเราดูผลงานของเฮาในคลิปนี้ ในแปลงนี้ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยว เพราะว่าแปลงเนี่ยมันเป็นของป้าจอยเอง เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ